ถามกับคนถามคนถ่ายคลิปค่ะ
มันเป็นความรู้สึกที่ ภาพพจน์ของไรเดอร์ครับมันจะไม่ดูไม่ดีสำหรับผู้บริโภคนะครับที่มันเกิดขึ้นอย่างกรณีที่เหตุการณ์ล่าสุดนะครับที่มีการขับรถสวนกันและน้ำกระเด็นใส่กัน จริงๆแล้วอารมณ์คนมันมีอยู่แล้วทุกๆคนนะครับแต่จริงๆแล้วเป็นการที่จอดแล้วก็ตักเตือนกันหรือพูดว่าพี่ขับรถดีๆหน่อยก็ได้น้ำกระเด็นหรือมีการว่ากล่าวกันก็ได้นะครับแต่การที่เราไปใช้ความรุนแรงกับ ถึงจะไม่ใช่ผู้บริโภคครับถึงมีการใช้ความรุนแรงเนี่ยทำให้ภาพพจน์ของไรเดอร์มันดูไม่ดีนะครับแล้วทำให้ภาพพจน์ไรเดอร์มันเสียนะครับก็เลยอยากให้ไรเดอร์ทุกๆคนนะครับ ตรงนี้ระวังกันไว้นิดนึงนะครับ
มึงหยุด มึงต้องก่อน มึงเอาหัวกันน็อกมาโขกกูก่อน ฮะ อย่าตอแหลคลิปนี้
อย่างที่กฎหมายของ ที่เรารอกันเนี่ยครับวันที่ 21 กฎหมายของ DE นะครับการที่คุณกระทำผิดต่างๆเนี่ยต่อไปบริษัทเขาจะมีกฎหมายมาตรการที่จะตัดคุณออกจากระบบนะครับตอนนี้คุณจะทำอะไรคุณควรต้องระวังตัวและ save ตัวถ้าคุณยังคิดว่าคุณยังรักอาชีพนี้นะครับ ระวังนิดนึงแล้วก็หน้าที่บริการคุณบริการให้ดี เพราะกฎหมาย DE เนี่ยไม่ใช่แค่คุณโดนอย่างเดียวนะครับบริษัทก็โดนด้วยบริษัทเสียภาพพจน์ถ้าบริษัทเสียภาพพจน์ไป เขาไม่เอาคุณไว้แน่นอน นะครับตรงนี้ครับฝากไรเดอร์ไว้ทุกคนนะครับอารมณ์เย็นนิดนึงนะครับอะไรผิด คุณไปคุยกับ CC CS ของบริษัทนั้นว่าเราเจอการกระทำอย่างนี้อย่างนี้ดีกว่าคุณมากระ การกระทำอย่างนี้กับโลกโซเชียลเพราะโลกโซเชียลมันไปเร็วแล้วมันไม่คุ้มหรอกครับ
เมื่อกี้ โอ้โหคลิปมีค่ะ เดี๋ยวดูได้ ใช่ไม่ตอนที่คุณลุกมาเนี่ย กล้องรถผมก็มีค่ะอ่ะไปโรงพักด้วยกันเลยตอนนี้ ไปค่ะไป
เราอยากให้ทุกคนมองภาพพจน์ไรเดอร์เป็นอาชีพที่ มีคุณค่านะครับไม่ได้ดูถูกเหมือนว่าเป็นแค่คนส่งอาหารหรือส่งคนหรือนะครับเราอยากให้มองว่าเราก็คืออาชีพหนึ่งที่อยู่ในเมืองไทยนะครับอยากให้มองว่าอาชีพนี้มันสร้างตัวได้สร้างฐานะได้นะครับเราก็ต้องถีบตัวเองให้ดูให้ภาพพจน์ของเราดูดีขึ้นมาครับการแต่งกายของปัจจุบันนะครับจริงๆแล้ว แอปทุกแอปพลิเคชันเนี่ยเขาจะมีชุดฟอร์มอย่างนี้ให้คุณใส่นะครับคุณควรจะแต่งตัวให้ดูดีนิดนึงนะครับควรใส่ชุดยูนิฟอร์มหรือถ้าคุณไม่มีชุดยูนิฟอร์มของเขานะครับคุณก็ควรแต่งชุดให้มันสุภาพเสื้อเชิ้ตหรือเสื้อโปโลนะครับกางเกงขายาวนะครับรองเท้าผ้าใบนะครับรองเท้าหุ้มส้นนะครับให้เขามองว่าเราเป็นไรเดอร์ที่แต่งกายสุภาพเรียบร้อยพร้อมที่จะให้บริการเพราะบางทีที่เราเห็นเนี่ยจะมีขาสั้นบ้างเสื้อกล้ามบ้างเสื้อแขนสั้นนะครับเราคิดว่ามันไม่สุภาพนะครับ การแต่งตัวให้สุภาพดูสะอาดสะอ้านมันก็เป็น ภาพพจน์ที่ดีสำหรับไรเดอร์ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ